เหรียญหล่อโบราณหลวงปู่ทองพูล สิริกาโม เหรียญนี้เป็นเหรียญที่สร้างในงานฉลองเจดีย์ พิพิธภัณฑ์เจดีย์ของพระธรรมไตรโลกาจารย์ หลวงปู่รักษ์ เรวโต วัดศรีเมือง จังหวัดหนองคายนะครับ โดยหลวงปู่ทองพูล สิริกาโม รับเป็นประธานอุปถัมภ์ โดยพระชุดนี้ สุดยอดทั้งพิธีการและมวลสารนะครับ ซึ่งมีการจัดทาผู้พิเศษนะครับ โดยส่วนมากหลวงปู่ท่านจะอธิษฐานจิตปลุกเสกให้เดี่ยวอยู่แล้วนะครับ แต่ในพิธีนี้ ท่านได้อาราธนานะครับ พระเถราจารย์สายกรรมฐานนะครับ อาทิ หลวงปู่สมภาร หลวงปู่ทอน หลวงปู่บุญมี วัดป่าประชานิยมนะครับ หลวงปู่สิงห์ วัดโพธิ์ หลวงปู่ทองคำ หลวงปู่ดีลัน หลวงปู่อินตอง หลวงตาแหวน หลวงพ่อแผน และอื่นๆ นะครับ ภาพเดี๋ยวขึ้นไว้ให้ดูนะครับ โดยลักษณะของเหรียญนะครับ จะเป็นเหรียญหล่อรูปไข่นะครับ ด้านหน้าจะเป็นหลวงปู่ทองพูลนั่งสมาธินะครับ แล้วจะมีช่อดอกไม้นะครับ ด้านข้างนะครับ ด้านใต้จะเป็นช่อดอกบัวนะครับ โดยเนื้อหาของเหรียญนะครับ จะเป็นเนื้อผสมนะครับ เป็นวัสดุหลายอย่างนะครับ ขอบด้านข้างนะครับ จะเป็นแบบนี้นะครับ สำหรับเหรียญหล่อนะครับ ด้านหลังนะครับ จะมียันต์นะครับ แล้วก็เครื่องอัฐบริขารนะครับ แล้วก็เขียนว่า หลวงปู่ทองพูล สิริกาโม วัดภูกระแตนะครับ ปี 2557 นะครับ โดยจะมีการต่อโค้ดอยู่ด้านซ้ายมือของเรานะครับ และจะมีการยิงหมายเลขนะครับ ที่เป็นสีทองนะครับ อยู่ด้านขวามือของเรานะครับ เหรียญนี้นะครับ พิธีดีนะครับ น่าเก็บมากนะครับ วรรณะของเหรียญจะไม่เหมือนกันสักเหรียญนะครับ จะแตกต่างกันไปนะครับ เกิดจากการผสมหลายๆ เหรียญนะครับ หลายๆ วัสดุนะครับ สำหรับท่านไหนที่สนใจนะครับ ยินดีแบ่งหรือจะแบ่งให้เช่าก็ได้นะครับ ทักมาได้ตลอดนะครับ ขอบคุณครับ